สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงค่ะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงจังหวัดเชียงรายเนาะก็อากาศค่อนข้างจะแจ่มใสมากๆนะคะ แอบร้อนนิดนึงเนาะก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยค่ะ ที่วันนี้จะพาทุกท่านไปรีวิวรถกับคันนี้เลย ใส่ฝาครอบล้อนะคะ ก็ ให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเอาไว้เป็นแนวในการออกรถใหม่สักคันหนึ่งว่า โอเค ถ้าเราไม่ใส่ล้อแม็กเราใส่ฝาครอบล้อ จะสวยงามขนาดไหนนะคะ จะสวยไหมจะถูกใจไหมอ่ะเอาไว้เป็นแนวในการตัดสินใจให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้รับชมและตัดสินใจเลือกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดด้านนอกด้านในพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Spacecab 1.9 S สีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาเฉพาะตัวรถอยู่ที่ 605,000 บาท อันนี้ก็จบโปรโมชั่นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์จบครบเครื่องออกศูนย์ไปเลยนะคะ ใส่ฝาครอบล้อก็ถือว่าสวยงามลงตัวไปอีกแบบหนึ่งเนาะ <laughs> ให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะคะ เอาไว้เป็นแนวเพื่อประกอบการตัดสินใจทีหนึ่งในการจะซื้อรถสักคันว่า ฉันจะใส่แม็กดีหรือว่า ฉันจะใส่แค่แบบเดิมๆฝาครอบล้อก็พอละ ข้อดีของล้อกระทะมันก็แบบ คงทนเนาะแบบ วิ่งหนักๆ มันก็โอเคมันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบแบบสายซิ่งๆ แบบอยากได้แม็กก็จัดไปเนาะค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนกับรุ่นนี้ ไฟหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นหลอด multi-reflector นะคะ หรือบ้านเราก็เรียกว่าไฟตาเพชรนั่นเองเนาะค่ะ ส่วนดีไซน์ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะออกแบบมานะคะ ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนนะคะ รับกับไฟตัดหมอก รุ่นนี้นะคะ ปกติเกรด S ก็จะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ แต่ลูกค้าก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 กับอีก 95 บาทค่ะ ด้านหน้านะคะ รุ่นนี้กระจังหน้าออกแบบมาล่าสุดเป็นกระจังหน้าเขี้ยว2ชั้นขนาดใหญ่เนาะเป็นวัสดุสีเทาออกเทาด้านนะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะด้านล่างก็เป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ถือแบบ จบเดิมๆออกศูนย์ไปก็ถือว่าสวยงามลงตัวแบบ สวยนะตัวนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของฝาครอบล้อนิดนึงนะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้ความจริงก็มีให้เลือกหลายลายอยู่ก็ฝาครอบล้อตัวหนึ่งก็ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะราคาไม่แพงก็ถือว่าได้สวยงาม ไปอีกแบบนึงดีกว่าเป็นกระทะกระทะออกไปก็ถือว่าโอเคนะสวยนะค่ะเอาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้งานที่บ้านก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะคะรุ่นนี้นะคะยางก็จะได้เป็นยาง Bridgestone เนาะซีรีส์ยางอยู่ที่ 215/70 R15 ค่ะ ช่วงล่างรุ่นนี้ก็จะเป็นคอยสปริงนะคะอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแกนค่ะช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ด้านข้างซ้ายขวาโลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์มาให้นะคะกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับตัวนี้ออกแบบมาล่าสุดนะคะเป็นสีดำเนาะวันนี้ก็แถมเพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับสีดำให้ด้วยก็ สวยงามลงตัวไปเลยนะคะกับตัวนี้ออกรถจากฟรีดาวน์ข้างว่าอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะตัวนี้ แต่ถ้าลูกค้าเอาล้อแม็กข้างว่าก็จะสูงกว่านี้ไปนิดนึงนะคะก็ส่งสบายๆใส่ฝาครอบล้อก็สวยงามนะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะตามลิงก์ในล่างตอนนี้ได้เลยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะในส่วนของไฟท้ายตัวนี้ออกแบบมาล่าสุดนะคะเป็นหลอด multi-reflector เนาะดีไซน์ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นตัวนี้เลยนะคะ All New Isuzu พลานุภาพพลิกโลกปี 2020 นะค่ะโลโก้ DDI เป็นสติกเกอร์มาให้นะคะมือจับกระบะท้ายเป็นสีดำเนาะออกดำด้านนะคะโลโก้ Isuzu D-Max เป็นสติกเกอร์อยู่ด้านหลังรุ่นนี้เกรด S นะคะยังไม่มีในส่วนของกันชนท้ายมาให้ลูกค้าบางท่านชอบแนวซิ่งก็ใส่ค้ำไทเทเนาะแต่ถ้าแบบคุณพ่อคุณแม่ใช้งานที่บ้านบางท่านจะไปใส่กันชนท้ายเพิ่มเติมก็ได้มันเป็นรุ่น standard มันเป็นรุ่นที่เหมาะกับสายแต่ง ที่จะเอาไปแต่งเพิ่มเติมแต่ถ้าไม่แต่งเพิ่มเติมจะขับเดิมๆแบบนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ก็ถือว่าสวยงามนะลูกค้าท่านใดค่ะสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็ inbox หากันตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของด้านในนิดนึงเนาะกับรุ่นนี้ตัว S รุ่นขายดีของเรามากๆเลยนะคะ สต็อกแน่นนะรุ่นนี้นะ ลูกค้าท่านใดก็พร้อมออกรถช่วงนี้ก็มีรถส่งมอบนะคะ รุ่นนี้สต็อกแน่นมากเลยค่ะ เป็นรุ่นที่แบบขายดีจริงๆกับตัวนี้นะ เป็น อะไรที่แบบออกรถก็จ่ายไม่เยอะค่างวดก็ไม่แพง เป็นรุ่น standard ที่ขายดีจริงๆค่ะ เรามาดูในส่วนของแผงประตูด้านข้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กับตัวนี้เนาะอันนี้ก็แบบคอนโซลลวดลายต่างๆ ออกแบบมาล่าสุดเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนั่นเอง ด้านล่างตรงนี้สามารถวางขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียว แต่อันนี้เรา เอาขวดเล็กมาไว้ให้ลูกค้าเนาะ ในส่วนของแผงคอนโซลรุ่น S ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สวยงามลงตัวมากๆเลยนะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละนะคะ กับเกรด S ของเราเนาะค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายขวานะคะ กับตัวนี้เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นขนาด 1 ดินนะคะ ใส่ CD นะ เสียบ USB MP3 ตรงนี้ได้ด้วย ด้านล่างก็ใส่ของอเนกประสงค์ท่านจะวางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแอร์ manual 3 จุด ทิศทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์นะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ 6 เกียร์เดินหน้านะคะ 7 เกียร์ถอย 8 เกียร์ว่าง <laughs> ค่ะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น ก็จะมีนะวงแหวนอยู่ด้านล่าง เอามือสอดขึ้นและดันเข้าเดียว ดันเข้าเกียร์เดียวกับเกียร์หนึ่งเลยนะ เข้าเกียร์ง่ายมากๆเลยค่ะ กับตัวนี้ และในส่วนของที่ปีใหม่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ของเบาะเนาะรุ่นนี้จะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมค่ะ ดีไซน์การออกแบบมานะคะ ซูมไกลๆนิดหนึ่งเนาะ เป็นผ้าพรีเมียมนะคะ และเย็บเดินด้ายด้วยด้ายสีเทา ดีไซน์การออกแบบของเบาะนะ จะสังเกตปีกข้างซ้ายขวา จะมีขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของ เวลาเรานั่งไกลๆนะ มันจะรับกับสรีระของเรานะคะ ก็จะช่วยในเรื่อง การผ่อนคลายนะคะ ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยค่ะ ดูช่องแคปนิดนึง เปิดมาอันนี้ก็มันเป็นรถ รอลูกค้ามารับวันนี้ค่ะ รอส่งมอบวันนี้ ครัวอยู่อะ อุปกรณ์ก็จะเยอะนิดนึงค่ะคำว่าครัวถ้ากำเมืองนี่เป็นห้องว่าของ แต่ถ้าภาษาไทยก็คือเป็นอุปกรณ์เนาะ <laughs> เพี้ยนนิดนึง ก็จะเป็นอุปกรณ์กิฟต์เซตต่างๆให้ลูกค้าวันนี้นะคะเดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมห้องเครื่องนิดนึงเนาะเดี๋ยวลูกค้าจะมา ไกลละ9 โมง 10 โมงตอนนี้ก็9 โมงละนะคะ รุ่นนี้ Spacecab 1.9S เป็นเครื่องยนต์ 1,900 แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร สังเกตนะคะ การจัดวางตำแหน่งของเครื่องยนต์จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับคันนี้เลย Spacecab 1.9S สีขาว Siberian White ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 605,000 บาท ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้ ปีใหม่มีบริการรับจองถึงบ้านนะคะ บริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าสามารถโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทค่ะ มั่นใจ 100% บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลย ถ้าสัญญาอนุมัติเราก็นัดรับรถกันอีกทีหนึ่งเนาะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ อายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหา ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้ ติดบูโรโน่นนี่นั่นไม่มีคนค้ำ ลองโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้ารอรับชมว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย